ก็จะมาสับมะละกอนะคะ แล้วก็เราก็ทำเนื้อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีขนมจีนด้วยนะคะ ขนมจีนนะคะ แล้วเราจะตำส้มตำกันนะ แล้วก็ผักสวยๆนะคะ เราก็จะไปเลยสับมะละกอเลยค่ะนะคะ ไปกันเลยค่ะนะคะ เราก็จะสับมะละกอพอสับมะละกอนะคะ เราจะกินส้มตำกันค่ะ วันนี้นะคะ ลูกหยุดนะคะ วันนี้นะ ก็สับมะละกอได้เยอะแล้วนะคะ น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วก็พอแล้วนะคะมะละกอ แล้วก็มีพริกนะคะ มะนาวนะคะ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำกันเลยค่ะ
ไอ้ปากนั่น
เราก็ ใส่พริกลงไปเลยนะคะ
งั้นขอให้โชคดีนะสหาย
ใส่มะละกอลงไปนิดนึงนะคะ ตามประเพณีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยค่ะนะคะ
ไม่เอานะเป็นประตูสู้นะ
เรามาโขลกพริกกันเลยค่ะ
ใช่ผมเอ่อ
เราก็มาทำกันเลยนะคะ
ผมอยู่ที่นี่ ผมเห็นผู้ต้องสงสัยคนที่ข้างผมเป็นผู้หญิงเอ่อสูงห้าฟุตห้านิ้วอายุยี่สิบปลายถึงปลายมีเสน่ห์มากเลยรูปร่างดีมากแล้วเธอก็แบบว่าเอ่อ
ใส่มะเขือเทศลงไป
มีมี
นะคะพี่น้อง
เด็ดอยู่ที่ขา
เพิ่งเหลามีดนะฝนมีดก็เลยคมนิดนึง
เอ่อหน้าตาหน้าแดงแน่วแน่มาก สวย
อ๋อใส่พริกไม่หมดอ๋อ
เหมือนเสือ เออใช่แล้ว
ใส่มะนาวลงไปนะคะ
แล้วผมวาดสเก็ตเอาไว้ด้วยนะหน้าตาเธอเป็นแบบนี้ประมาณนี้แหละ
นี่ค่ะจวกเลยค่ะ
นี่เธอเหรอใช่ โอเค ผมไม่อยากดูถูกพรสวรรค์ด้านศิลปะของคุณนะเพชร
อุ้ย
แต่ มันใช้ไม่ได้
ก็จะมาปรุงเลยนะคะ
โอ้เหลวไหลจากลูกนี้เป็นพิเศษเลย ผมจะโทรหาคุณตามรายวิเศษให้แล้วว่าขอบใจที่พยายาม
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ไม่มีช้อนตวงนะคะมีจะไม่ตวงนะจ๊ะ
ไม่ช้าไม่ช้าถ้าคุณมามากๆแล้วผมว่า
ตวงก็ได้จ้ะนะคะ ชูรสก็จะเยอะหน่อยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติของมนุษย์ ปลาร้าก็จะนี่นะคะ แม่เหรียญค่ะ ใส่ลงไปจ้า แม่เหรียญนะคะ ตำอร่อยค่ะทุกคน อ๋อ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ไม่นิดแล้วค่ะ เยอะแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมาโขลกๆเลยนะคะ ยั่วยั่วยั่วนะคะ เราก็จะมายั่ว ให้มันมีความ แตกของมะเขือเทศกับพริกกับอะไรใส่กันเนาะ หืม เป็นตาแซ่บน้ำลายแตกเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะ
ปฏิบัติการสำเร็จถึงเลยจึงเขียนแบบนั้น
เอา มะละกอลงไปเลยนะจ๊ะ มะละกอจ้ะ พริกก็ใส่ไม่หมดนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่คนนี้เก่งใช้ได้
ใส่มะละกอลงไปเลยจ้ะนะคะ
ใช่ครับ เก่งครับเก่งครับ
เราก็มาโขลกกันเลยจ้าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเราก็เติมเอานะคะ
แล้วก็สวยมาก ไม่ใช่นะครับ จุดประสงค์เดียวกับความสัมพันธ์ของผมกับคีโอซอสคือชี้ตัวอย่างเศรษฐกิจ
ตำแบบของเรานะคะ ไม่ใช่สูตรแม่ค้านะเพราะว่าแม่ค้าเขาก็จะตำไม่ให้
เราเหลืออะไรนอกจาก ที่จะทำให้ผมดีกว่าเราของทั้งคู่
มะละกอละเอียด แต่ของเราก็ตามของเรา
เข้าใจไหมเข้าใจครับ
ตามสบายของเรา
โอเคกลับไป
ใช่จ้ะ อืม อร่อยมากค่ะ มาชิมกันเลยนะจ๊ะ อืม หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาดูกันก่อนนะคะว่าหน้าตาน่ากินขนาดไหน น่ากินมากค่ะ
ล้างมือเนี่ยนะ
เดี๋ยวก็มาตักใส่จานเลยนะคะ
คุณละล้างมือหรือยัง เร็วเข้ามาเลย
จานก็ใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีแรงยกเท่าไหร่นะคะ โอ๊ยตาย คืออร่อยมากค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ โอเคจ้ะนะคะ โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะคะ ดูส้มตำนิดนึงเนาะ โอเคจ้า